ผมเปรียบช่วงเวลาของการเดินทางเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราได้อ่านหนังสือหลายเล่มอะครับ เพราะว่าช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยผมได้เรียนรู้ทั้งวิชาประวัติศาสตร์ ที่มีคุณค่าและมีความน่าสนใจอยู่ ผมได้เรียนรู้วิชาธรรมชาติ ที่มีความพึ่งพิงอาศัยกันมีการอยู่ร่วมกัน ผมได้เรียนรู้วิชาวัฒนธรรม ที่มีเอกลักษณ์และก็มีความโดดเด่นในแต่ละสถานที่ครับ ผมว่าลึกๆแล้วเนี่ยหัวใจของการท่องเที่ยวมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับ เราพาประสาทสัมผัสของเราเนี่ยออกไปพบกับความรู้สึกในสถานที่แห่งนั้น ออกไปเห็น ออกไปสัมผัส ออกไปเรียนรู้ ออกไปเคารพ ออกไปชื่นชม แล้วก็ออกไปสูดกลิ่นบรรยากาศรอบตัว ผมว่านี่แหละครับคือสิ่งสำคัญของการท่องเที่ยว สิ่งที่ผมเล่าไปทั้งหมดนะครับอย่าเพิ่งรีบเชื่อ ผมอยากให้คุณได้ออกมาสัมผัสสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ด้วยตัวของคุณเอง
แล้วแต่พี่จะให้ค่ะ ถ้าพี่ไม่ขายให้ตังค์หนูไปโรงเรียนก็ได้แค่1 บาท2 บาทเองขายหน่อยสิคะพี่นานๆพี่มาเที่ยวทั้งทีนะคะให้หนูไปสักบาท2 บาทก็ยังดีนะคะ